สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับอั้มนะที่ช่องอั้มรถมือสองมีนบุรีอีกเช่นเคยนะ วันนี้พามาชมนะเป็น Toyota Fortuner นะ สามจุดศูนย์ TRD Sportivo นะขับเคลื่อนสี่ล้อนะสำหรับคันนี้นะ เป็นรถปี สองพันสิบสาม ราคาขายนะคะอยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะวันนี้พามาชมกันนะเป็น TRD แท้โรงงานเลยนะแล้วก็ได้สีขาวมุกแบบนี้นะสภาพสวยงามมากนะก็เดี๋ยวพาไปชมกันเลยดีกว่านะคะสำหรับนะในส่วนของตัวกระจังหน้านะตัวแถบโครเมียมต่างๆนะริ้วรอยเนี่ยถือว่าค่อนข้างน้อยนะไม่ได้มีริ้วรอยจากสะเก็ดหินมากสักเท่าไหร่นะสภาพดีเลยนะในส่วนของไฟคู่หน้านะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะเป็นลูกแก้วแบบนี้ใสๆแบบนี้เลยนะแล้วก็ในส่วนของไฟเลี้ยวนะก็ติดตั้งมาอยู่ในโคมเดียวกันนะมีตัว pop-up นะฉีดตัวไฟหน้าด้วยฉีดล้างไฟหน้าด้วยนะในส่วนของขับเคลื่อนสี่ล้อแบบนี้นะแล้วก็ด้านล่างนะตัวของช่องดักลมเนี่ยนะก็เป็น เอ่อ TRD แท้โรงงานแบบนี้นะมีติดตั้งไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้นะสภาพสวยนะคะก็ตัวของโลโก้ TRD ต่างๆนะก็ยังติดอยู่ นะครบถ้วนเลยนะสำหรับคันนี้สวยจริงๆนะต้องบอกแบบนี้เลยนะสภาพโดยรอบนะก็เดิมๆแบบนี้นะคะล้อแม็กต่างๆนะ เป็นของแท้โรงงานนะตัวของกระจกส่อง มุมอับภาพมุมอับแบบนี้นะก็มีติดตั้งมาให้ครบแล้วในส่วนของล้อแม็กนะเป็นแม็กอลลอยแท้นะของ TRD จะเป็นแม็กรมดำแบบนี้นะคะลายเฉพาะตัวนะมาพร้อมกับยางกู๊ดเยียร์ นะตัวนี้เป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะลูกค้าได้ยางใหม่นะใช้กันอีกยาวๆนะตัวแม็กก็ริ้วรอยเนี่ยถือว่าค่อนข้างน้อยนะไม่มีรอยปีนขอบฟุตบาทมานะตัวนี้เป็นแม็ก TRD แท้โรงงานนะสภาพยางเหลือๆอยู่แล้วนะใช้กันอีกยาวๆภายในซุ้มล้อนะก็สภาพเดิมนะคะลูกค้า นี่ไม่มีการดัดแปลงมานะไม่มีการเปลี่ยนนะ สภาพดีมากสำหรับคันนี้นะในส่วนของบันไดด้านข้างนะบันไดข้างเนี่ยเป็นบันไดข้างโรงงานอยู่แล้วนะคะตัวนี้ไม่ได้มีริ้วรอยนะเบียดฟุตบาทหรืออะไรมาเลยนะคะสติ๊กเกอร์ของ TRD Sportivo นะดูเส้นสันของตัวรถนะลูกค้าเดิมๆแบบนี้เลย ในส่วนของกระจกมองข้างนะก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างเรียบร้อยแล้วนะด้านบนหลังคานะมีราวหลังคาให้นะสามารถติดแหลกหลังคาได้เลยสภาพของหลังคาก็เดิมๆนะคะลูกค้าไม่ได้มีในส่วนของรอยบุบรอยยุบ นะ ไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนนะ ในส่วนของสปอยเลอร์นะมีติดตั้งมาให้อยู่แล้วนะสำหรับตัว TRD นะแบบนี้เลย สวยมากนะสำหรับตัวนี้นะ ไฟเบรกดวงที่สามนะอยู่ด้านบนแบบนี้นะ แล้วก็ในส่วนของฝากระโปรงท้ายต่างๆนะก็ โลโก้เนี่ยอยู่ตามตำแหน่งเดิมๆเลยนะ เป็น full time four wheel นะ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ สามพัน ดี โฟร์ ดี วี เอ็น Turbo นะคะ ตัวนี้ TRD แท้โรงงานนะ ตัวของสเกิร์ตด้านหลังนะ ก็มีโลโก้ของ TRD เช่นเดียวกันนะ มีเปลี่ยนปลายท่อมาให้ นะ สภาพสวยนะสำหรับ TRD คันนี้นะ ต้องบอกเลยนะว่า ได้ไปไม่มีผิดหวังแน่นอนนะ กล้องสองภาพขณะถอยนะ มีมาให้ครบถ้วน อ่ะเดี๋ยวเปิดดูภายในกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้ ดูโครงสร้างกันก่อนเลยนะ หัวน็อต นะไม่มีการไขนะทั้งซ้ายและขวานะ ตัวเส้นรีซีทนะ รอยเม็ดอาร์คแบบนี้นะ เดิมๆโรงงานแน่นอนนะ ตะเข็บพับนะ รอยเย็บ เอ่อ ตะเข็บพับ รอยเม็ดอาร์คต่างๆ นะ สวยๆแบบนี้นะ รถไม่มีตำหนินะ ไม่มีชนมาอย่างแน่นอนเนาะ ในส่วนของตะเข็บต่างๆนะ ให้ลูกค้าเห็นกันชัดๆนะว่ารถโครงสร้างเดิมๆแบบนี้นะ ไม่มีการชนมา ไม่มีการพลิกคว่ำนะ รับประกันไม่มีน้ำท่วมมาอย่างแน่นอน นะ สภาพสวยเลยนะสำหรับ TRD Sportivo คันนี้ แล้วก็ภายในนะจะเป็นสีเบจนะ ตัวเบาะเป็นเบาะแขวนแบบนี้นะคะ ปรับพับแยก ห้าสิบ ห้าสิบ นะคะสำหรับในส่วนของเบาะแถวที่สามนะ ในส่วนของด้านบนเพดานนะ ก็มีช่องแอร์นะ แล้วก็ไฟ สำหรับอ่านหนังสือให้เนี่ย ทุกแถวเลยนะ ทุกตำแหน่งที่นั่งเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปชมนะในส่วนของภายในห้องโดยสารกันนะคะสำหรับคันนี้ สีสวยมากนะสำหรับ TRD คันนี้นะ เป็นสีขาวมุกนะ สปอยเลอร์ต่างๆนะ ลูกค้าก็เดิมๆโรงงานเลยนะ โลโก้อยู่ครบถ้วนนะคะอ่ะไปดูกันต่อนะ คันนี้ต้องบอกว่าได้ไปนี่ขับกันยาวๆนะ ยางก็ใหม่ด้วยนะคะสำหรับนะในส่วนของแผงประตูด้านข้างนะ ตัวนี้ก็เป็นสีเบจแบบนี้นะ สำหรับในส่วนของวัสดุที่เป็นหนังบุนิ่มนะ เป็น soft touch แบบนี้นะ ก็ เป็นสีเบจนะ อาจจะมีรอยเลอะคราบเลอะอยู่บ้างนะ เล็กๆน้อยๆแต่ว่าไม่ได้มีผลกับการใช้งานนะ นี่เดี๋ยวเราดูแลให้อีกรอบหนึ่งนะสำหรับนะในส่วนของ body นะ ตัวซอกประตูรถแบบนี้ นะ หัวน็อตเนี่ยไม่มีการถอดการไขนะคะ ลูกค้า รอยเม็ดอาร์คโรงงานแบบนี้นะ เห็นชัดๆนะว่าประตูเนี่ยไม่เคยเปลี่ยนนะคะ ไม่เคยถูกไขเลยนะ ตัวบันไดข้างของตัวรถนะขึ้นลงเนี่ยนะไม่มีริ้วรอยนะคะ ในส่วนของเบาะนะ เป็นเบาะหนังสีเบจแบบนี้เบาะเดิมๆโรงงานเลยนะคะ สภาพของเบาะก็ถือว่าค่อนข้างดีนะลูกค้า นี่ตัว TRD จะมีโลโก้นะที่สแตมป์ติดกับเบาะอยู่แบบนี้เลยนะสำหรับเบาะแถวที่สองนะคะจะเป็นปรับพับแยก หกสิบ สี่สิบ นะขึ้นลงเนี่ยง่ายนะ ตัวนี้นะสามารถขึ้นลงได้สะดวกสบายนะคะลูกค้า ขึ้นลงก็สะดวกสบายมากนะ สามารถเปิด ปรับพับแยกเบาะเป็นเบาะปรับพับแยกนะ หกสิบสี่สิบ แบบนี้นะ ขึ้นลงก็สะดวกสบายง่ายๆเลยนะ ภายในสภาพดีมากนะ แล้วก็สามารถเลื่อนเบาะ นะมาด้านหน้าได้ สำหรับนะในเบาะแถวที่สองนะ เป็นปรับพับแยกนะ หกสิบสี่สิบ แบบนี้นะ สภาพโดยรวมนะ รถคันนี้ต้องถือว่าดีดีเลยนะ ตัวของโลโก้นะ โตโยต้าเนี่ย ตามกระจกทุกบานเนี่ยยังอยู่ครบถ้วนนะ ไม่มีพลิกคว่ำนะ ไม่มีชนหนักจมน้ำ ไม่มีแน่นอนนะ อันนี้เราการันตี ในส่วนของแผงประตูด้านหน้านะ ก็เป็นสีเบจเช่นเดียวกันนะ วัสดุที่เป็น soft touch นะ ก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีเนาะ แล้วก็มีการแต่งลวดลายของเคฟลาร์นะ ที่แผงประตูด้านข้างด้วยนะ ในส่วนของกระจกนะ เป็นไฟฟ้าทั้งสี่บานแล้วนะ ปรับออโต้นะ ฝั่งคนขับเซ็นทรัลล็อก ล็อกกระจกอะไรมีให้ครบถ้วนนะ สำหรับในส่วนของตามซอกประตูต่างๆ นี่ หัวน็อตแบบนี้นะ ไม่ได้มีการถูกถอดถูกไขนะลูกค้า ประตูไม่เคยเปลี่ยนอยู่แล้วนะ ตัวนี้เดิมๆ บอดี้เดิมๆจริงๆนะ สวยๆแบบนี้นะ สภาพดีเลยนะ ในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะ ก็ เรียบร้อยนะ ไม่ได้มีริ้วรอยขีดข่วน นะ พวงมาลัยนะ เป็นพวงมาลัย แบบสี่ก้านนะ ตกแต่งด้วยลายเคฟลาร์แบบนี้นะ ในส่วนของตัวเบาะนะ สภาพเบาะก็ถือว่าดีเลยนะ อันนี้มีการปรับสมัครนะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าแบบนี้นะ เบาะ ที อาร์ ดี นะ โลโก้ ที อาร์ ดี แบบนี้ยังอยู่ นะ ทั้งเบาะคนขับด้วยนะ แล้วก็เบาะของผู้โดยสารด้านข้างด้วยนะ ต้องถือว่าสภาพสวยเลยนะคะ อ่ะ ในส่วนของเครื่องเสียงต่างๆนะ ใช้งานได้ตามปกติเลยนะ เดี๋ยวอ้ำขออนุญาตสตาร์ทรถให้ชมกันนิดนึง ขออนุญาตสตาร์ทรถให้ชมกันนิดนึงนะคะ สำหรับคันนี้ เกียร์นะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะลูกค้า เลขไมล์นะอยู่ที่หนึ่งแสน หกหมื่นแปดพันสามร้อยยี่สิบแปดกิโลเมตรนะคะ อันนี้ คอนโซลนะกลางคอนโซลหน้าเนี่ยนะคะ แต่งด้วยลายเคฟลาร์แบบนี้นะ ก็คือตัว ที อาร์ ดี แท้นะ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอเนี่ยจะเป็นระบบสัมผัสมี Navigator นะคะ รุ่นนี้โฉมนี้เรียกว่าออปชั่นครบอะนะคะ แอร์เป็นแอร์ออโต้นะคะ กดปุ่มออโต้เพียงปุ่มเดียว แอร์ปรับอุณหภูมิให้อัตโนมัติเลยนะ มีในส่วนของระบบการลื่นไถลนะ ตัวของ power outlet ให้ นะ สำหรับนะคะในส่วนของคันนี้นะจะเป็นเกียร์ โฟร์ นะ เป็นออโต้ โฟร์ wheel นะ นี่หัวเกียร์นะเป็นหุ้มหนัง นะในส่วนของ คอนโซลเกียร์เนี่ยนะก็จะ ตัวแผงเกียร์เนี่ยก็จะแต่งด้วยลายเคฟลาเช่นเดียวกันนะสวยมากนะสำหรับคันนี้ต้องบอกเลยนะว่ารุ่นนี้นะลูกค้าหลายๆท่านเนี่ยกำลังมองหานะตัว TRD แท้โรงงานแบบนี้นะสภาพโดยรวมนะก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะสำหรับรถปี สองพันสิบสาม แบบนี้นะมีระบบ Cruise Control ให้ด้วย นะตรงนี้ นี่เวลาขับขี่ทางไกลเนี่ยช่วยได้เยอะเลยนะไม่ว่าจะเป็นระบบ Cruise Control ต่างๆนะ ผ่อนคลายได้นะไม่ต้องเหยียบคันเร่งตลอดเวลานะแล้วก็ตัว Navigator เนี่ยมีให้นะกล้องส่องภาพขณะถอย นะมีให้ครบถ้วนนะกล้องชัดเจนนะมองเห็นได้ชัดเจน อ่ะเดี๋ยวเราไปชมนะในส่วนของตัวเครื่องนะแล้วก็ตัวโครงสร้างด้านหน้ากันต่อนะคะ สำหรับนะคะในส่วนของตัวโครงสร้างด้านหน้านะตัวฝากระโปรงเนี่ยเดิมๆโรงงานอยู่แล้วนะหัวน็อตเนี่ยไม่เคยถูกถอดนะตัวของสติกเกอร์นะโรงงานแบบนี้นะยังอยู่ชัดเจนเนาะเส้น recede เนี่ยยังเรียงตัวกันสวยแบบนี้นะคะรอยเม็ดอาร์คต่างๆเนี่ยอยู่ครบถ้วนนะคะลูกค้าก็ตัวนี้นะโลโก้ของ Toyota นะฝากระโปรงเดิมแท้แน่นอนนะหัวน็อตแบบนี้นะไม่มีถอดนะแก้มข้างนะคันหน้าต่างๆนะ ไม่มีเปลี่ยนนะเพราะว่ารถไม่เคยถูกชนมานะก็สภาพดีนะโดยรวมแล้วนะคะก็อย่างที่บอกไปนะว่ารุ่นนี้โฉมนี้นะแล้วก็ลูกค้าเนี่ยหลายๆท่านเนี่ยกำลังมองหากันอยู่นะราคา เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ตัวสติกเกอร์ต่างๆนะลูกค้าเห็นได้อย่างชัดเจนเนาะตัวของห้องเครื่องนะก็เดิมๆนะเครื่องยนต์ สามพัน นะในส่วนของ แบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่แล้วเรียบร้อยนะในส่วนของสายพาน timing นะเพิ่งเปลี่ยนมาตอนระยะ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะเพิ่งเปลี่ยนมานะลูกค้าใช้กันอีกยาวๆเลยนะในส่วนของคันนี้นะห้องเครื่องก็เดิมๆนะไม่มีการดัดแปลงแก้ไขนะสำหรับลูกค้าท่านใดนะที่สนใจนะสอบถามข้อมูลกันเข้ามาได้นะที่เบอร์ ศูนย์ แปด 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 เก้า สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ นะหรือว่าแอดไลน์นะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สี่ ศูนย์ แปด สอง หก ห้า นะคะยินดีให้บริการนะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะช่องอั้มรถมือสองมีนบุรีด้วยนะ กดติดตามนะเป็นกำลังใจให้อ้ำด้วยนะคะแล้วก็เวลามีรถเข้าใหม่นะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะจะอ้ำจะมาอัปเดตนะรีวิวรถให้นะให้ผู้ชมให้ทุกท่านชมกันนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ